โห อะไรกันเนี่ย เรามาติดอยู่ใน Troll Tower อีกแล้วเหรอ แล้วรอบนี้เนี่ยเป็น Troll Tower แห่งมีมด้วยนะคะทุกคน มีมนี้เนี่ยมีชื่อว่า six seven นั่นเองนะคะ หลายคนคงจะสงสัยว่า six seven คืออะไร six seven เนี่ยคือคำว่าแบบประมาณว่า เฮ้ย มันเจ๋ง มันเท่ มันแบบสุดยอดไปเลยของฝรั่งนะคะ เขาจะพูดกันว่า six seven ก่อนหน้านี้มันมีเด็กคนหนึ่งพูดเนาะ แล้วเขาก็เอาหน้าเด็กคนนั้นมาทำมีมดูดิ โอ้โห
เออ
เอาจริงนะ น่ากลัวมากเหมือนกระสือเลยอะพี่กิต
กลายเป็นกระสือจริง มีแต่หัว
โอ้ เพราะฉะนั้นนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพิชิต Troll Tower นี้กันนะคะ ดูสิว่าเราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่าทุกคนพอแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
โอเค อุ๊ย มันตีอย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยพี่กิตโดนตบเอาดิ ทำอะไรพี่ฉัน
อืม
มันจะยังไงมันจะยังไงพี่กิตเอาพี่กิตเอามันเฮ้ยมันหนีว่ามันหนี
อืมหือๆยังไง โอ้หนีหนี หนี หนี หนี
มันหนีขึ้นมามันหนีขึ้นมา เราตามหนีเราตาม
หายไปไหน เออๆ
เขาบอกอะไร Monster Start อ๋อ
อืม
Monster เขาจะเริ่มสตาร์ทตรงนี้
นี่ไง นี่ไง จุ๊บแจงนี่ไงเห็นไหม เห็นหัวมันไหม?
โอ้เห็นให้มันโดนกินเป็นศพหน้าไว้
โอ้ กระเด็นเลย
มันจะเห็นเราปะเฮ้ยมันจะเห็นเราพี่แก
อุ๊ยมันตาม เฮ้ย ๆ
เราไปได้ไหมตอนเนี้ยเฮ้ยมันไปตามไอ้นู่นเราไปได้พี่กิตปะ
พี่ว่าไปได้ ไปๆ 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 ๆ
เก็บมือก่อน โดดขึ้นมา มันตามใครมันไม่ตามเรามันไม่ตามเรา
อา
โอเคสวยเลยมันไม่ตามเราไงตอนเนี้ยมันไปตามคนอื่นเห็นปะข้างบนมันจะมีอีกไหมเนี่ยมันมีกี่หัวเนี่ย
เออ พี่คิดว่ามันไม่ได้มาก จะมีหัวเดียวนะ
โอ้โหแล้วปากมันยังใหญ่อะพี่กิตรอดได้ไหมเนี่ยปาเราไปกันต่อดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอุ้ยเอาจริงๆนะดีนะเนี่ยเพราะว่ามันมีจุด
เครอด้วย ๆ
save แบบทุกจุดเลยอะ
จุดเซฟ เฮ้ย นี่เราสามารถไป ทางลัดก็ได้หรือใครจะ
ไป <laughs>
เฮ้ย แจงระวังมันตามแล้ว แจง อุ๊ย
โหยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ยังตบคนอื่นลงไปข้างล่าง
โอ้โฮ
ปาเราไปต่อได้ ปึ๊บนี่อันนี้บันไดขึ้นสู่สวงสวรรค์โอเค พี่กิตตรงนี้มันน่าจะเป็นทางหายเอ้า
อุ๊ย ระวังระวังโอ๊ย ร่วงเลย
ไม่พี่กิต
โดนตาม ไม่เป็นไร ๆ เดี๋ยวตามไป
โอเคเดี๋ยวแจงรอตรงนี้แล้วกันนะ
โอเค
โหแต่ทางมันวกวนอยู่นะเนี่ยอาจจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะเพราะว่ามันจะมีทางสีเหลืองเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สีเหลืองแล้วกันนะพี่กิต ปึ๊บ
ได้เลย
เฮ้ยมันตามผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว
อืม
ดีไปเลยข้างล่างเนี่ยมันอาจจะแบบมีจุด save เยอะหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเริ่มน้อยแล้วเห็นปะโอ้โหมันไล่ตามตลอดเวลาเลยอะเดี๋ยวเรารอพี่กิตก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ มาไปต่อพี่กิตไปเร็ว
โอเค มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
ว้ายมันไม่ได้แล้วเจ๊ขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว ไปๆ
ไป
ๆ ๆ ๆ โอ้พี่ไปนี้
ทางไหนเนี่ย
พี่ไปนี้
จะมาทางนี้ก่อน
แยกกันได้
ฮึบฮึบ
แยกกันได้
โอเค
อ้าว ตรงนั้นมีจุดเซฟเหรอว้า
ใช่
อ้า
พี่กิต พี่กิตต้องไปอีกแล้วไม่นะ เฮ้ยไอ้นั่นมันโหร้ายมากเลยอะ
อื
มาเร็วพี่กิตมาเร็ว เออนั่นแหละให้มันไปไล่คนอื่นก่อน มันไปแล้ว
มันต้องขึ้นไปข้างบนนั้นน่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปต่อเลยไหมโอเคไปได้ปะพี่กิตปะ
ไป go go go
โอ้ ตอนนี้ต้องกระโดดดีๆนะปึ๊บ ติดหัวอีก
มันติดมันติด
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ระวังระวังกัดระวังกัด
โอ้ my god จะไปแล้วจะไปแล้วจะไม่ตกจะไม่ตกจะไปต่อได้ฮึบฮึบ
โอ้รุนแรง
อย่าไปนิดเดียวข้างล่างมีจุด save พี่กิตข้างล่างมีจุด save บึ้ม
โอเค
อ๋อแต่จะไปต่อได้นะเนี่ย
เฮ
เฮ้ย้มันตามพี่กิตไปแล้วไปเลยพี่กิตไปเร็ว
ยพี่แจงระวังโดนมันไล่ โดนมันไล่โดนมันไล่
ค่อยๆใจเย็นมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นพี่กิตมันช้าอยู่
วู้
เอ้ยไอ้นี่มันน่ากินเว้ย น่ากินบ้าเลยดูหน้าพี่กิต
เฮ้ย ข้างบนก็มี
<laughs> หน้าพี่กิตเบ้มจัดอะ
เมมเขาเรียกเพ่งเพ่ง
โอ้โหแล้วมันอยู่ข้างบนเราด้วยดิมันกินไปเรื่อยเลยอะ
ต้องไปให้ เออมันอยู่ในโซนสีแดงแน่เลยเนี่ย งั้นเรารีบไปไหม
เออ ปะถ้าอย่างนั้นวิเราออกไปยังไงอะพี่กิตออกไปเลย
อุ้ย
ไม่สนแล้วไปแล้ววู้ฮู
ไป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 ้
ไม่สนไม่สน
ไปโดดเร็วโดดเร็ว
โดดขึ้นมาฮึบ อยู่ในโซนสีแดงแล้วแจงเข้าแจงเข้าแจงเข้า
ไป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  safe zone safe zone เออ้
safe zone โอ
มันไม่สนใจเราละ
ใช่เหมือนพอเราเข้า safe zone แล้วมันจะไม่ได้กิดเราอะพี่กิต
ดูจุด save ดูตรงนู้นเลยอยู่บนหัวมันเลย
โอ้โหให้ตายเหอะเราจะไปกันได้ไหมเนี่ยได้อยู่แหละปะ
ไป
เออมันตามมาไม่ไวขนาดนั้นหรอกพี่กิตมารีบๆไต่มาฮึบ โดดขึ้นมาก่อน
มันมาแล้ว
ว้าย
เออโอ๊ยปลาปลาเออโอ้โฮโอ้เด้งมานี่เลยเด้งมานี่เลย
ไม่สน จะไปแบบไม่สนอะไรทั้งนั้น
มาแล้ว
เข้า safe safe เข้าจุด save
เออแหละ โอ้โฮดีพี่ได้ไม่ไกล
ระวังนะพี่กิตตอนรีบเดินมาว้ายพี่กิต
โอ้โอ้โอ้เด้งกลับมาโอ้เด้งกลับมาเออเจอๆๆๆเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิต แล้วพี่กิตสวยพี่กิตสวยนั่นแหละค่อยๆค่อยๆใจเย็นปีนขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยโดดโดดข้ามหัวโดดข้ามหัว
เออ นั่นแหละนั่นแหละพี่กิตสวยสวยสวยมาจอดตรงนี้ก่อนจอด
ว้าว
ให้มันกลับไปจุดเดิมก่อนโอ้โห
โอ้ เฮ้ยดูข้างบนสีเขียวน่าเป็นจุดนี้เปล่า
อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลพี่กิตอีกนิดเดียว ให้มันไปไล่คนอื่นก่อน
โอ้ ไปไหม ไล่ยังอุ๊ยไม่ไล่ไม่ไล่
พี่กิตเข้ามาพี่กิตโอ้โหข้างล่างยังไล่อยู่นะเรานับพร้อมกัน1 2ไป
อืม
ฮึบ
ไปๆอุ๊ยจื๊ดๆๆมันมาแล้วตุ๊กแกข้างหลัง
ฮึบ เจ๊ไปต่อโอ้โหสี่เหลี่ยมนี่โดดยากจัดจัด ฮึบ เราเข้ามาอยู่เขตสีชมพูแล้วนะคะมี save หนึ่ง
มี save ไหม โอเค
โอเค
โอ้เฮ้ยไอ้ตัวข้างบนมันจะลงมาตัวข้างบนมันจะลงมาเป็นเขตของมัน
ลงมาทำไมลงมาทำไมอย่านะ
ใช่ไหมเออจริงด้วยมันเป็นเขตของมันเป็นเขตของมันอ้าวพี่เดินมาแล้วอ้าวกรรม
จริงด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมาด้วย
เฮ้ยๆๆๆๆๆๆๆ
โอ้โหเหยียบยับแจงเหยียบยับจะไม่สนด้วย
เฮ้ยไปๆๆเข้า save ก่อน save ก่อน
ว้ายอุ้ยมันลุ้นมากเลยอ่ะ
โอ้โฮมันจ่อตูดมากเลย
โอ้ข้ามมาไอ้นี่เจ็บเหลือเกินอย่าไปโดนมันเยอะ
เฮ้ย
ฮึบ
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
มันมาแล้วพี่กิตมันมาแล้ว
ไต่ขอบไต่ขอบดิไต่ขอบไต่ขอบ
โอเคจะไต่ขอบจะไต่ขอบไปอันนี้คือหนทางเดียวที่มันไวที่สุดนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยพี่กิตเราไปต่อเลย
เฮ้ย เฮ้ย save ไปเลยเหรอไปเหรอโอเค
อย่าไปกลัวมันพี่กิตอย่าไปกลัวมันข้างหน้ามีจุด save
เฮ้ย
อุ้ยอ้าวพี่กิต
19 Robux
<laughs> มาเร็ว
โอ้โฮ จะถึงอยู่แล้ว
มา save ก่อน
อื้อฮือ จะถึงอยู่แล้ว
<laughs> มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมันอยู่ข้างบนหัวเราเลยอะ เราต้องไปว่ะพี่กิต
ต้องไป ไปเลย
ไป
โอ๊ย ต้องแทงสวน แทงสวน เออ มันตามพี่มาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอามา
มันตามแจงไม่เป็นไรแจงได้อยู่แจงไหว
อุ๊ย จุดเซฟ
ฮึบ โอ้ยเราแจงมาทุกจุดเลยหนึ่ง
มันวิ่งอยู่
สองเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันไปดักนั้นอะให้มันหันมาก่อนหนึ่งสองไปพี่กิตไป
เฮ้ย ไป Go
ฮึบโอ้โหตรงนี้มันห่างนะเนี่ย ทีหน่อยก็ไม่ได้
อุ๊ย อุ๊ย
วันนี้อะไรเนี่ย
ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ได้อยู่ อุ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โฮ
อย่าเข้ามานะ ขู่แล้วเว้ยเงงไปต่อพี่กิตแล้ว แจงเม้มจนไม่รู้จะเม้มยังไงแล้วเนี่ย
ดูเม้มเหมือนหน้าพี่อะ
มันมาอีกแล้ว อึ๊บ <laughs> พี่กิตเม้มจัด
มันเม้มเหมือนหน้าพี่อะ หน้าโคตรเม้มอะ
<laughs> มันไปก่อน
เฮ้ย จุดเซฟอยู่หน้าเองจุดหนึ่ง
ไปแล้วพี่กิตไป
ยอมเสียเลือด
เล่นแบบ
ยอมเสียเลือด
play safe นิดหน่อยแจงไม่โดนแจงไม่โดน
ยอม อุ๊ยอุ๊ย
save ครับผมอะไรจะทำอะไรหื
เกือบ อื
six seven
ม
ใกล้แล้วพี่กิตมันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีมันแล้วนะ เออ มีตัวนี้ตัวสุดท้ายมั้งเนี่ย
โอเค ไปพี่กิตไป
ไปเลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย Jubjang พี่รอไว้ให้พี่รอไว้
เดี๋ยวพี่กิตค่อยตามมาก็ได้จะไปก่อน
พี่รอให้ อึบ
โอเคโอเคพี่กิตรอไว้นะ ฮึบฮึบ เฮ้ยจะสีน้ำเงินแล้วพี่กิตมาเร็ว เฮ้ยมันมา
Jubjang ไปเลย
จะต้องไปแล้วพี่กิตมันมาหาแจงฮึบ
เออ Jubjang รอดอยู่แถว safe นั่นเดี๋ยวพี่ไป
โอเค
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 ไป อือ
พี่กิตจะพยายามล่อให้
เฮ้ย อุ๊ย
จะ
เฮ้ย รอดยังไง มันอยู่ตรงพี่ รอดยังไง
ล่อให้แล้วเนี่ย
รอดยังไง เฮ้ย อุ้ย ไปเลย ไปเลยไหม ไปเลยไหม หรือไง
รอก่อนรอก่อนให้มันไปก่อน
อุ้ย โอ้โฮ
อันตรายเกินตรงเนี้ยไม่ไหว
เฮ้ย มันลงมาลึก ลงมาลึก
โอเคไปเราไปต่อเราไปต่อ
ลงมาลึกแล้ว
อันนี้เราเสียเลือดได้นะแต่ได้ไม่เยอะ ฮึบ
อุ๊ยอุ๊ย
ฮึบ ขึ้นไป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 แล้วไต่ขึ้นไป
โอ้โฮ
โดดกลับด้านมา
อุ๊ยจุดเซฟจุดเซฟ จุดเซฟ จุดเซฟ Jubjang 19 Robux
19 Robux เย้ <laughs> ลงกลับมาแล้ว
อือฮึ เฮ้ย ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว
อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นไปพี่กิตไปเราไปต่อไหม
ไป Let's go เลย
มันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ข้างล่าง ลงไปข้างล่าง
โอเคโอเคฮึบ
มันห่างไกลความเจริญ ข้างล่างนี่คือเสียงตบกันตบกันน่าดูเลยอะ
เมื่อกี้มัน กัดแจงเหวี่ยงซะแบบ ตกลงไปชั้นเกือบล่างสุดอะ
เออ
เดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวรอเราก่อน
อย่าบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว Jubjang
เฮ้ยอะไรจะขึ้นมาทำไม ไปพี่กิตไปอันนี้ไปยังไงวะเนี่ยโอเคลงไปก่อนลงไปก่อน
เออ
ลงไปข้างล่าง
ไปตามทาง ไปตามทางก่อน
โอเค เหมือนขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ รอเสาไป อุ้ยตรงนี้ทางเล็กด้วยทางแคบค่อยๆไปนะพี่กิต
โอ้โฮ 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 โอ้โฮ
ไปแล้วใจเย็นใจเย็น เราจะใจลอยไม่ได้ ไม่ได้อือหือ
เข้าก่อนแล้ว
หยุดเลยนะ
เออ
ไอ้ six seven หุยมิมตัวนี้มันโหดมากเลยอ่ะพี่กิตลงมาแล้ว
โอ้ย มันไล่สุดๆอะ ไล่กวด เฮ้ย มันลงไปข้างล่างแล้ว
จริง ปะตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ในโซนสีเขียวแล้ว
มันจะขึ้นมาไหม?
มันขึ้นมา
เอาแล้วเอาแล้วจุ๊บแจงโดดไป เข้า safe
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้
หูยอันนี้มันเป็นแบบ Troll Tower นี่มันเสียวมากเลยอะเสียวหลังเสียวแบบเสียวมันกัดตูดอะไปพี่กิตไปทางนี้ปะวะ
พี่ว่าไป
ไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้พี่ว่า
โอเค
ทางแคบนี่
อ๋อโอเคทางแคบเนาะไปให้มันลงไปก่อนลงไปแล้วไปเลยพี่กิตไป
เออ มาแล้วมาแล้วหน้าถูไปหน้าถูเข้าไป
โอ้ยยังไงวะเขาแมวเขาแมวเขาแมว
เดี๋ยวตะแคงเอา
ใจเขาแมวแล้ว
ตะแคงเอา มันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เฮ้
โอ้
ย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรจะโหดโคตรโหดโคตรโหดกระโดดกินกันเลยไหมโคตรจะโหด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทันไหมจุ๊บแจงทันไหม โอ้ยดีกลับไปที่
พี่กิตช่วยด้วยพี่กิต
พี่จะรอดมันยังไงอะพี่จะรอดมันยังไง
เอาละค่ะทุกคนเรากลับมาที่จุดเดิมแล้วนะคะหลังจากที่เราตายไปเมื่อกี้แล้วเราเกิดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปจุดนู้นไปเลยพี่กิตล่อไว้อยู่นะพี่กิตพี่กิตเพิ่งปล่อยมันมานะ
เฮ้ย รออยู่รออยู่ เดินเข้าเข้าออกอยู่เนี่ย
โอเคโอเคพี่กิตล่อไว้พี่กิตล่อไว้เนี่ยเราต้องให้พี่กิตล่อไว้นะทุกคนไม่งั้นเราแย่แน่ อันนี้ยังไงล่ะเนี่ยฮึบ
แต่ตรงนี้จะแย่เอานะ
ว้าย
พี่รอวันนี้พี่รอวันนี้รอวันนี้
พี่กิตล่อมันไว้ อย่าให้มันออกมา
นี่ไปว้าว
ยังไงพี่กิตตกเหรอฮึบจะเข้ามาได้แล้วจะเข้ามาได้แล้ว
19 Robux
โอเค พี่มาไหวไหม
ได้
โอเคจะไปต่อ
เอาไปต่อเหรอโอ้โห
ว้ายกลับก่อนดีกว่า
อุ้ยพี่เข้าจุด save จุด save นี้ก่อนนั่น
เข้าก่อนพี่กิตเข้าก่อนพี่กิตเข้าก่อน
เออ
พี่กิตอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวแจงออกไปรอแป๊บให้
โอเค
มันมาแบบฝั่งแจงก่อนถ้ามันมาฝั่งแจงแจงจะไปทางนั้นได้ไม่งั้นมันจะมาดักหน้าแจงไปแล้วจุ๊บจุ๊บไปแล้วจ้ามันขึ้นมาแล้วพี่กิตปากมันใหญ่มาก
เออ
มาแล้ว
เร็ว
ฮึบฮึบฮึบโอ้โห
นี่คือจุด save สุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแล้วเหรอถ้าอย่างงั้นข้างหน้านี่คือเราต้องไปให้ได้
ดูดินะยูวิน โอเค
โอ้ยปะนับนะหนึ่ง
พี่ว่าสีขาวนั้นสีขาวจะล่วงป่ะ
งั้นเราไปทีละคนไหม
อ่ะลองดู
หนึ่งสอง ฮึบไปจุ๊บไปฮึบค่อยๆกระโดด
โอ้โหล่วงจริงด้วย
ค่อยๆกระโดดมันจะหายมันจะหายไปพี่กิตมาได้
โอเคไปก่อนเลย
เฮ้ย
โอเคมาแล้วมาแล้ว
พี่กิตตัวนี้มันไม่ตามแล้วอะ หรือตามวะ
เออ มันตามแค่เอ้ยตรงนี้ไม่ตามตรงนี้ไม่ตามแล้ว
ตามอยู่นะ เฮ้ยมันไม่ตามแล้วจริงด้วย ว้าวสุดยอดโอ้โหหนทางข้างหน้ามันไม่ยาวไกลเลยนะมันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเราก็จะสามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วนะคะทุกคนพิชิตหอคอยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้นะคะผม และในที่สุดนะคะเราสองคนก็สามารถพิชิตหอคอยนี้ได้จนสำเร็จแล้วนะคะทุกคนแบบนี้มีชื่อว่า 67 Troll Slap Tower นะคะถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นเนี่ยไปลองกันดูและเนื่องจากว่ามันเป็น Troll Tower เพราะฉะนั้น
อุ๊ย มีมือไฟฟ้าด้วยเหรอ?
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่กิตเราพร้อมไหม
พร้อมลุย
ไปเลยวู้หนึ่ง win ไอ้นี่
<chuckles> ตีกระจายหมดอะ
ยังไงครับ รู้จักเปล่ามือไฟฟ้ารู้จักเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปจัดให้นี่ไหนไหนไหนจุดไหนที่เขาแกล้งกันเยอะๆจุดนี้หรือเปล่าน้องเดี๋ยวมันจะมีคนที่แบบว่าอยู่ตรงจุดนั้นอะ
อื ม นี่ มาแล้ว วิ่งมาแล้ว เออ
พี่กิตจัดการดิพี่กิตจัดการดิ
ฮึ ป๊าบ <chuckles> เออ ร่วง ๆ ๆ ๆ <chuckles>
เฮ้ยพี่กิตไม่ได้ตบแจง
เอ
พี่กิตไม่ได้ตบแจง
อ
อะไรอะไรไอ้หนุ่มอะไร
เออเฮ้ย เขาเรียกโซน ล้มอ้าว <laughs>
ว้าจะโดนตบ จะโดนพี่กิตตบ
โอ้ ตกกันเอง แล้วโดนลงหนี โดนลงหนี
ชุดสวยนะก่อนเราอะ ชุดสวยนักชุดสวยนักโดนตบไปดิ เฮ้ยมันตบแจงคืนพี่กิตมันตบแจงคืน
เฮ้ยเอาคืนเอาคืนด้วย <laughs>
ไม่อยู่ safe zone ใน safe zone แรกของเราเรายืน safe zone
อุ๊ย
คือไป safe zone ข้างบนกันดีกว่านะเขาตบกันอยู่ข้างบนไม่กินแล้ว
อืม มีตบแล้ว มีตบแล้ว
แจงตบมันไม่ได้แจงผลักมาเลยดีกว่านี่พี่กิตดูนะพี่กิตดู
<chuckles> เออ อะไร ๆ อะไรแล้ว
แจงผลักไปแจงผลัก
อะไรลู อ๋อ ผลักล้มเหรอ ผลักให้มันล้มเหรอเออดัก
แจงผลักล้ม
ๆ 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 <chuckles>
ว้ายแจงตก
อ้าว <laughs>
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมันนี้ไม่ต้องเล่น เฮ้ยนี่มันจะตบแจงเอาเหรอจะอะไรจะอะไร
โดดลงมา
พี่กิจจัดการมันพี่กิจจัดการจัดการมันจัดการมัน จ้าเอ๋ เรากลับมาแล้วดิเธออะไร มันไม่กระเด็นมันแค่ล้มนิดหน่อยเฮ้ยมันมีคนที่แต่งตัวเป็น67แต่พี่กิต6 7อยู่ข้างล่างอะดูดิ
เฮ้ย
หน้าตาน่ากลัวจัดปากกว้างเวอร์อย่าบอกแล้วนะคะไปเป็นมีมดังเหรอมีมดัง
<chuckles> โอ้ กระเด็นเลย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับครั้งนี้นะคะจุ๊บแจงกับพี่กิจคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้เฮ้ยนี่มือแดงพี่กิจมันจะตบแจงเนี่ยนี่แน่จะตบใครไม่ตบตบแจงโดนพี่ดิฮ่า
อุ๊ย